โย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทั้งหลาย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เมมให้กำลังใจกันนิด จะเมมหนึ่ง เมมสอง เมมสามก็ได้ครับ ขอให้เมมมา ถือว่าเป็นกำลังใจทั้งหมด แต่ถ้าใครอยากจะ support โดยตรงก็ที่ธนาคาร UOB นะครับ เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ Budsawongkod Youyuenyong ครับ อ่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม กันที่จังหวัดเชียงรายนะ <coughs> ลืมกินน้ำเสียงมันเลยแหบ ตอนนี้ก็พยายามจะทำเสียงสองให้ได้ทุกคลิปนะครับ <coughs> เพราะว่าเสียงมันแหบเนี่ยแหละครับ เกิดจากไอ้ ไอ้ฝุ่นและก็ควันไฟเนี่ยครับ ปัจจุบันนี้จะที่มีการวิจัยออกมาโดย โดยแพทย์ที่มช.เนี่ยนะครับ มหาลัยมช.เนี่ย มันออกข่าวมาวันนั้นก็ไม่ได้เซฟเก็บเอาไว้อะ เขาบอกว่า วันที่ พี เอ็ม ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่เหมือนกับเราได้สูบบุหรี่ หนึ่งซอง ตอนนี้ แรกๆผมก็เออไม่ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่จนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะมันทะลุไปที่หกร้อยเราก็คิดว่าเออเราได้สูบบุหรี่สี่ซอง เหมือนที่หลายๆคลิปที่เราพูดไปใช่ไหม แต่เรื่องที่มันแบบไม่แบบทำให้ผมตกใจที่สุดกลับเป็นเรื่องที่ อาจารย์ในมหาลัยมช.ครับ ที่เป็นสายสตรองสายแข็งแรงและชอบวิ่งออกกำลังกาย ในมช.ในช่วงสองปีมาเนี้ย ตายไปพร้อมๆกันสี่คนสาเหตุเกิดจากมะเร็ง แต่ ไม่ได้มีการวิจัยว่า ไอ้มะเร็งนั้นมันเกิดจากอะไร แต่ทุกคนก็เชื่อว่า ไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่าง แล้วก็ อีวัคซีนที่ฉีดเข้าไปอย่าง สองตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายลดลงอ่ะ
วัคซีนเราตัดออกไปเลย
ไม่เกี่ยวเหรอ
โอ้ยถ้าพูดอย่างนั้นคนก็เป็นกันทั้งโลกดิ
เอ้าก็แล้วบางคนมันก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย เอ็ม ไอ เอ็น เนี่ย
เออ
คนฉีดกันเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน
อืม
คือนั่นมันเป็นคนที่แบบโจมตีวัคซีน
นั้นก็ พี เอ็ม
พวกอคติ
อืม
ไม่ตายกันหมดเลยผมก็ผมก็ฉีด
อืมอืมอืม ก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ พี เอ็ม แล้วก็ อี พี เอ็ม เนี่ยแหละที่มีโอกาสที่ทำให้เกิดและก่อมะเร็งได้เยอะที่สุด ซึ่ง อ่าตอนนี้รุ่นพี่ผมเองก็พูดในฐานะที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งเขาก็บอกว่าถ้าโดยปกติเนี่ยเราอยู่ด้านนอกแล้วเราหายใจปกติเนี่ย ไอ้ฝุ่นและควันไฟแล้วก็สารพิษพวกนี้เข้าปอดเนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งเท่าแต่ถ้าเราไปออกกำลังกายวิ่งเนี่ย ก็จะกลายว่าเราต้องไปสูดรับไอ้พวกนี้แบบสิบเท่าของปกติเลยนะครับเพราะว่าการหายใจระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันเยอะกว่าที่เราอยู่นิ่งๆนะครับ และโอกาสที่เราจะเป็น ไอ้ไอ้ไอ้สารพวกนี้ไปตุ้นการเกิดมะเร็งเนี่ยมันก็เลยสูงอ่ะ
เชื่อไหมไอ้โควิดสิบ โควิดสิบเก้าเนี่ย
อ่าฮะ
ใครไปวิ่งมาราธอนเนี่ยใครไปวิ่ง เชื้อมันพุ่งไปสิบเมตรอ่ะ
เหรอ
หายใจออกเนี่ย
คนตามหลังมาไงก็ต้องโดนเหรอ
สิบเมตรครับ
ตอนพุ่งต้านลมไปก็ยังหายใจออกไปได้สิบเมตรอืมอืมอืม
ระยะ กระจายตัวไปอ่ะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังเนี่ยมันต้อง ดูเงื่อนไขถ้าป่วยไม่ได้แล้วก็ อากาศไม่ดีนี่เลิกเลยอย่างผมซ้อม วิ่งผมวิ่งซ้อมวิ่งในห้อง
อ่า
ห้องแอร์ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ
อืม
งั้นก็หาความตายเข้าตัวเอง
อืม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 
ทฤษฎีเขาเนี่ย เขามีงานวิจัยรองรับเลยว่าถ้าคุณวิ่งหนึ่งชั่วโมงอายุคุณจะยืนแค่เจ็ดชั่วโมง
ใช่
แต่คุณไปสูด ไอ้เข้าไปสิบเท่าเนี่ยคุณก็ อายุคุณลดไปอีกสิบชั่วโมงเลย
อืม ใช่ถ้าทฤษฎีที่ว่านี่ โอ้น่ากลัว นี่พี่เจ็บไหมเนี่ยมันเป็นแผ่นบางๆอะนะเยื่อ
ไม่
โอเคผมก็ค่อยๆดึง เยื่อบางๆออกมานะครับ มันก็เป็นทั้ง เอาออกออกมาแล้ว อ่าใช่ โอ้ตาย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  มันเป็นแผ่นบางๆอะดึงออกมาจริงๆอะถ้าดึงออกมาทีละแผ่นก็ไม่ได้หนาแบบนี้นะมันจะเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ขี้เกียจเอาเข้าไปบ่อยๆอ่ะอืมเดี๋ยวจะดึงออกให้ดูแผ่นบางๆทีละแผ่น เนี่ยเดี๋ยวก่อนเอ้าอีบ้าเอ้ย
เสียงมันน่าสนุกนะ
อืม แผ่นมันบางไงครับ มันน่าสนุกตรงไหนตอนดึงมันตึกๆเนี่ยเหรอ
อืม ก็ถ้าดึงไม่ค่อยไหวก็ขอ เอฟ ซี มาช่วยดึงช่วยกันดึงหน่อยก็ได้
อ่า มันเหนียวมากเลยนะครับ คือเอ๊ะผมจะอธิบายไงต้องคนเคยโดนแบบมีขี้หูเหนียวแล้วโดนดึงเขาถึงจะเข้าใจอะครับว่า เสียงมันดังกล้องยังไง เสียดายเราไม่มีไมโครโฟน เอ้ามันไม่หลุดวะ
เนี่ยต้องเอาเท้ายันแล้วดึงเนี่ย
นี่ออกมาแล้ว นี่นี่แผ่นมันเป็นแค่นี้พี่
อืม
ที่มันติดขอบแก้วหูพี่อะ
อืม จินตนาการที่สนุกเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราก็มีอีกที่หนึ่งไหนมี เยอะไหมเยอะไหม จริงๆถ้าจะเอาวิธีที่ง่าย แล้วค่อยๆทำแต่ไม่รู้ว่า มันมันจะได้ผลทุกคนไหมก็คือ ไอ้น้ำยาละลายขี้หูเนี่ยครับ เราสามารถละลายมันได้นะครับละลายได้จริงๆนะถ้ามันเป็นไขมัน แต่ถ้ามันเป็น เป็นเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆหรือว่าเป็น เหมือนเซลล์ขี้ไคลอ่ะเซลล์ที่มันตายแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังเหมือนตายสนิทไม่ตายสนิทเนี่ยมันก็ไม่รู้มันจะออกไหมแต่โดยโดยธรรมชาติเนี่ยพอมันหลุดลุ่ยมาแล้วพอเจอน้ำยาทำละลายแบบนี้มันหลุดหมดนะครับไอ้มดมาจากไหนเนี่ย มาตอนนี้เราก็มาเกาเล่นๆ ตอนนี้เราแค่เอา ตัวน้ำยาทำละลายทำให้มันสดชื่นสดชื่นไว้ก่อนอ่ะ โอ้ เราย้อนย้อนกลับมาเรื่องไอ้เรื่องเรื่องมะเร็งที่คณะอาจารย์หรือว่าหมอแล้วก็แพทย์แล้วก็อาจารย์ลงที่มหาลัยชมไอเชียงใหม่เนี่ยมช สี่คนเนี่ยตายในในช่วงสองปีโอ้โหแบบ ข่าวนี้มันดังมากก็เลยทำให้กลุ่มนักวิ่งบางกลุ่มเนี่ยเริ่มกลัว
เอาผมจะพูดให้ฟังก็ได้
อืม
คนเราเนี่ยเวลาวิ่งมันสนุกครับ
อ่า
มันเออเวลาฝุ่นเข้าไปมันก็เฉยๆว่ามันมันเป็นตลอดอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็มั่นใจว่าเราแข็งแรงเลย
อ่าอ่าอ่า
คือคนที่วิ่งมาราธอนสี่สิบสองกิโลเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นอุลตร้าแมนก็คือคนที่เหนือมนุษย์อ่ะ
ใช่ใช่
แข็งแรงมากมันก็คิดว่าไม่เป็นไร
เออ
ต่อให้หมอเป็นอาจารย์หมอด้วยหมอกิจไทยนะ
เออ
เขาก็ มั่นใจไงแต่พอมันเป็นแล้ว
มั่นใจว่าเขาแข็งแรง
เออ น้องผมคนหนึ่งเป็นวิศวกร จบปริญญาโทเก่งมากเป็นผอด้วยกัน
เออ
เป็นทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งโยธาสามัญทั้งคู่เลย
เออ
ก็วิ่งอย่างเดียวเราก็ไปกินบุหรี่ก็ไปสูบ
อืม
โอ้โหตายทรมาน พวกเลือดออกมาเป็นทีเป็นกระโถน
อืม
จากการวิ่งล้วนๆ
เซลล์มะเร็งเซลล์อะไรนะข้างในมันแตกตัวกันไงมันถึง
ปอดโดยตรงไม่มีอย่างอื่นื
อ ม
มะเร็งปอด
กินที่ปลอดทันทีเลย
ขนาดนี้ ไม่มีไม่มีเหตุผลอื่นเลยนอกจาก สูดเข้าไปจาก
มันเริ่มต้นแล้วมันมันมาหนึ่งสองสามสี่เป็น step ไหมหรือว่าโผล่มาปุ๊บก็เป็น step สามสี่เลย
ไม่รู้ผมรู้ว่าเขาใกล้ตายแล้ว
อืม
ผมไม่เคยวิ่งด้วยกันแต่เคย เคยทำงานด้วยกันเคยขอช่วยงานเลย
อืม อ๋อ เอออย่างล่าสุดเนี่ยผมเมื่อวานเนี่ยผมไปดูฟุตบอลที่สนามบอล ผมก็ไปเจอแฟน บี จี แล้วผมก็แซวเขาว่าวันนี้ บี จี วิ่งไม่ออกหรอกเพราะว่าจะแก๊สควันในเชียงรายเนี่ยแฟน บี จี ก็บอกโอ้โหตอนไปเยือนอุทัยอะว่าฟันควันไฟจากที่เผาไร่อ้อยอะเยอะแล้วอะพอมาเจอเชียงรายบอกโอ้โหสู้กันไม่ได้เลยอะ ส่วนเราเนี่ยโอ้โหพอไปฟังข่าวเรื่องมะเร็งอย่างเรื่อง heat stroke อย่างเนี่ยโอ้โหไม่ ใจจริงไม่อยากออกจากห้องแอร์เลยถ้าไม่จำเป็นนะครับอยากอยู่ในห้องแอร์ถ้าไม่ได้มีงงมีงานอะไรนี่ มีฟุตบอลก็เลยไปดูฟุตบอลนะแล้วเมื่อวานนี้ก็ตรงกับอีเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตที่เขาแข่งกันที่นู้นด้วยอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้ไปอ่ะเพราะว่า เราไปดูฟุตบอลแล้วแม่อีเซิร์ฟสเก็ตก็ดันมา จัดตรงกันกับไอ้นี่ด้วย เรานี่โคตรเสียดายเลยที่ผมไม่ได้ไปโอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เส้นผมตามเข้าเนื้อ นี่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 เดี๋ยวคนไม่เห็นให้มันเล็กลงหน่อย นี่นี่เห็นตรงนี้ไหม เส้นผมตามเข้าเนื้อเส้นผมพี่เขาว่าตามเข้าเนื้อ
เนื้อเราเหรอเนื้อ
เนื้อผม ผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ว่าเอ๊ะทำไมมันแป๊บแป๊บ
พี่โอผมแข็งมีคนแข็งกว่าพี่อีกนะ
อ่ามันน่ะมีคนบอกว่าอย่างนี้มันทิ่มออกยังได้เลยทำไมมันจะทิ่มเข้าไม่ได้
ใช่แข็งพี่เคยเคยบาดมือ
อืม
บาดมือแบบแผลเก่าอะแผลที่แบบ
อืม
แผลที่มันกำลัง กำลังหายอ่ะ
ใช่
เรามือปัดผมเนี่ย
เออเออ
แล้วเราก็เห็นไหมผมบาดมือกู คนเชื่อเลย จริงๆก็คือแผลเก่าอะ
เออเออ
กำลัง หายปั๊บมันก็บาดมือจริง
ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันมีเศษอยู่อันนึงอ้าวเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกให้ได้ก่อน อันนี้ก็เหนียวนิดนึง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ได้น้ำยาทำละลายเราก็ไม่ได้เห็นมันนะว่ามันมี เอาไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้มันแวบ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 อยู่ อืม ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง อ๋อหลุดไปไหนแล้ววะ อืมเดี๋ยวเราค่อยๆงัดซิตรงนี้ใช่ บางๆใช่ไหมใช่ โอ้ใช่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 ด้วย เอ๊ะถ้าเรา ใช้ซ่อมเสียบแล้วหมุนมันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองลองดู พี่อยู่นิ่งๆนะอาจจะเจ็บนิดนึง ถ้ามันแข็งพอดี อ้าไม่ได้เว้ย มันหนาไม่พอเสียบ แต่เราจะงัดค่อยๆงัดเอามาเอามาเริ่มต้นใหม่ช้าๆช้าๆนี่พูดกับตัวเองนะครับ ช้าๆอ่า หลุดละหลุด อ่าใช่ครับ หลุดแล้วหลุดไปไหนวะ เอ้าแบตก็จะเพิ่งหมดนะมึง มาถึงตอนสำคัญแล้วเอ้ามันหลุดไปไหนวะ มันหลุดนะครับแต่มันหลุดไปไหนก็ไม่รู้ อะไรของมันเนี่ย อ้าว เวรกรรมแล้วฉัน อ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว นะรอพี่เกาจมูกใส่ก่อนโอเค อืม ไอ้ดันไปติดเอาตรงโซนด้านในอีก เออผมจะคีบยังไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ คือมันออกมาเนี่ยแล้วก็ขาดตอนไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะเอาตอนที่สอง
น่าสนุกน่าดูนะเนี่ย
มัน
เอามันออกเนี่ยเนาะ
สนุกพี่อ่ะมันลำบากผมมากเลย
มีลุ้นไง นะมีลุ้นอ่ะ
พี่ลุ้นมันผมอ่ะกลัวว่ามันเนี่ยจะดีดเข้าไปข้างในเนี่ยออกมาแล้วครับสามชิ้นสุดท้าย
อ่า
รวมตัวกัน
เห็นไหม มันมีลุ้นอ่ะอ้าว
ผมว่ากลัวว่าพอมันดึงไปเสร็จแล้วมันดีดแล้วไปพับแล้วไปติดข้างในเนี่ยแต่นี้งานมันจะงอกมาที่ผมว่ามันจะไปติดขอบแก้วหูนี่โชคดีนะครับที่มันหลุดออกมาหมดแล้ว
สนุก
สนุกตอนมันดึงเนี่ยแหละ ความรู้สึกไงมันจึกจัก จนรู้สึกได้เลยเหรอทั้งเสียงทั้งบรรยากาศ มันเบาสบายขนาดไหนเหรอตอนที่มันดึงออกมาเนี่ย มันใหญ่ไม่ถูกเหมือนกันนะสิเนี่ย เพราะว่า ตัวพยาบาลผู้หญิงเคยพูดไว้ว่ามัน มันบอกไม่ถูกมันเบาสบาย โล่งเบาสบาย โอ้เล็บผมนี่มีแต่รอยดำที่ไอ้ ย้อมผมทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเคโอเค เย่ จบแล้วครับจบจบจบไม่มีปัญหาอะไรละเดี๋ยวผมจะไปข้างนู้นละ แบตแบตยังพอข้างนู้นอยู่ โย่เรามาเริ่มต่อกัน ก็เอ๊ะทำไมมันไม่ชัดวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อลืม โอเคตอนนี้ชัดแล้ว เรามาเริ่มต่อกันที่ข้างขวานี่นะครับ ขอบข้างนอกนี่ก็ เป็นขี้หูแฉะนิดนึงเอ๊ะข้างในไม่รู้จะมีไหมไม่น่ามีแล้วมั้ง มีหรือไม่มีเนี่ย ก็ข้างนอกขอบหูนิดๆปี ขี้หูเล็กน้อยขี้หูเล็กน้อย โอ้ยตายละ โอกาสโอกาส ก็ให้มันผ่านไปก่อน โอเค โอเค โอ้ใช่ พยากรณ์อากาศอ่ะเขาบอกว่าวันที่แปดอ่ะจังหวัดเชียงรายจะมีฝนตกให้ระวังกันไว้ว่า แบบพายุฝนเลยนะ ซึ่งจริงไม่จริงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยอะครับ อ้าวทำไมข้างนี้ไม่มีขี้หูนี่
อืมธรรมดา
ไม่ข้างนู้นมันตั้งเยอะมันน่าจะมีหลงเหลือมาข้างนี้มั่ง
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด ข้างน้อยมาก
อันนี้มีแต่ขอบนอกตรงกลางไม่มีเลยนะ
เป็นอย่างนั้นตลอด
ใสสะอาดมาก
ไม่รู้เป็นไร
เกี่ยวไหมว่าข้างนี้ เมียนอนข้างซ้ายแล้วมันชอบใส่บนหูเราเงี้ย
มันไปนอนกับที่
เมียนอนฝั่งซ้าย จริงเหรอ แยกห้องกันนอนใช่ไหม
นานแล้ว
อ๋อเบื่อเขานอนกลนใช่ไหมเนี่ย
เขาเบื่อเราเลย
เอาเวรแล้ว เมื่อก่อนผมเคยนอนแยกห้องใช่ไหมเพราะเมียเป็น จี ซิก พี ดี ผมกับลูกก็ต้องนอนแยกห้องออกไปแล้วก็ให้เมียนอน ต่างหากคนเดียว เพราะเมียก็ไม่กล้ามานอนกับพวกเรากลัวเชื้อโรคจากพวกเราไปติดเขา พอวันหนึ่งแกหายดีแล้วแกก็บ่นว่าเมื่อไหร่ลูกกับผัวจะมานอนร่วมกับแกอีกก็ขำมากเลย เราก็เอ้ยแบบเอาใจเอาอารมณ์คนเฒ่าไม่ถูกเลยเรียกเมียคนเฒ่านี่เมีย ได้ยินจะโมโหว่าก็ไม่รู้ แล้วเมื่อวานเนี่ยเมียผมมาไปเดินในเมืองอ่ะ เพื่อจะไปซื้อรองเท้าตรงแถวไอ้ท่ารถเก่าอ่ะ แล้วผลปรากฏว่าแกเดินอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปสะดุดเอากับขอบฟุตบาทหน้าแกก็วำลงไปเอ่อหน้าวำเอาใหม่วำเนี่ยคำเมืองเอาใหม่หน้ามันทิ่มลงไปแล้วแกก็ใครเคยกระดูการ์ตูนแล้วเหมือนกบสี่ขามั่งนึกออกไหม กบสี่ขาแกนอนลงไปบนพื้นน่ะแขนก็ กางออกเป็นรูปตัวยู และขาก็พับลงไปแล้วก็กางออก เป็นตัวยูกับหัวกับหางอ่ะคือแกนอนไปท่านั้นแล้วตูดก็กระดกขึ้นมาดีว่าไม่ได้ใส่กระโปรงนะใส่กางเกง แล้วก็คว่ำหน้าไปอย่างนั้นน่ะคือไอ้ตรงเนี้ยลูกผมเป็นคนเล่า ลูกผมมาเล่าไปก็หัวเราะไป บอกว่าแกเนี่ยหันไปดูฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วแกก็เดินนำหน้าคุณแม่อยู่ใช่ไหมแล้วแกก็เลยเหลียวมาหาแม่แม่แม่ดูร้านนู้นสิใช่ไหม เขาใช้คำว่าแม่ดูร้านนู้นสิแล้วเขาก็เหลียวขวาไปหาดูแม่แม่เดินอยู่ซ้ายมือไง ผมปรากฏว่าแม่ไม่อยู่ หันกลับมาทางซ้ายทีแม่พุ่งไปอยู่ข้างหน้าแกแล้ว คือจังหวะพุ่งไปแล้วลงเนี่ยแล้วแม่เขาไปนอนค้างอย่างนั้นแบบในการ์ตูนเนี่ยเหมือนหนังตลกอ่ะแล้วลูกสาวผมก็หัวเราะแล้วก็ไปหิ้วแม่ขึ้นมาแล้วก็หัวเราะ เมียผมพอลุกขึ้นมาได้แกก็บอกไม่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 แกแบบเดินเข้าไปโอ้จะไปซื้อรองเท้าแม่เนี่ยร้านอยู่เนี่ยแล้วแกเหมือนเดินเข้าไปแป๊บเดียวโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล แล้วแกก็ขี่รถไปโรงพยาบาล ลูกสาวผมนี่ก็หัวเราะไปตลอดทางที่แบบ คือแขนแกเริ่มบวมมือเจ็บแล้วผลปรากฏว่าเป็นมือขวามือที่ต้องบิดคันเร่ง แกก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาวผมเนี่ยไปโรงพยาบาลคือแกพาตัวแกเองไปหาหมอ เสร็จแล้วแกก็ไปเล่าให้เคาน์เตอร์ที่แผนกฉุกเฉินฟัง แกเล่าไปใช่ไหม ลูกผมก็ขำ ส่วน ไอ้ คนฟังก็ขำแพทย์พยาบาลที่อยู่เวรน่ะก็ขำ คือที่ขำก็คือเมียผมเนี่ยอธิบายเขาฟังว่าพอสะดุดปุ๊บเนี่ย ตัวแกก็ลอยและลิ้วไปข้างหน้า และไอ้ชี่บอกว่าลอยละลิ้วเนี่ยหมอแกก็ย้ำว่า ป้าลอยละลิ้วเลยเหรอครับ ใช่เราป้าลอยเลยเลยอ่ะแล้วก็ลงพื้นปั๊บเนี่ยแล้วมานี่เลยอ่ะ เมียผมพูดอย่างเงี้ยคือที่หมอเขาขำก็คือด้วยสภาพเมียผมเนี่ยคือหมอดูแล้วมันไม่น่าจะลอยเพราะแกเป็นตัวอ้วนๆหนักๆอ่ะนึกออกไหมแล้วพอบอกว่าลอยได้เด็ก <laughs> หมอก็เลยหัวเราะ
น่าสนุกอ่ะน่าสนุกตอนลอยนะ
<laughs> แล้วหมอฟังหมอก็หัวเราะว่าคือดูสารรูปเมียผมแล้วเนี่ยมันไม่น่าลอยได้เพราะมันอ้วน มันป้อมป้อมอ้วนอ้วนน่ะ เมื่อก่อนนี้เขาเป็นคนเอวบางร่างน้อยมากเลยนะครับ นึกภาพน้ำหนักสี่สิบเจ็ดและตอนนี้เจ็ดสิบสี่สี่
โอ้
ดูเดือดเลยใช่ไหม สามสิบกิโลนั่นมาจากไหนกัน <laughs> โอ้ยแบบแล้วลูกสาวผมก็ขำมาเล่าให้ผมฟังลูกก็ยังขำอยู่นะคือลูกกลับมาถึงบ้านปุ๊บนึกว่าจะเป็นห่วงเป็นใยแม่รีบเดินมาข้างบ้านนี้ แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังมาบอกอดไม่ไหวจริงๆพ่อมันขำมันขำ ตอนนอนตอนกลางคืนเนี่ยก็มานั่งนวดหรือบีบนวดขาให้แม่แล้วก็เอา เอาเจลเย็นมามาคบตามหลังตามตัวตามหัวเข่าแล้วก็ข้อมือแกที่แกปวดอ่ะรวมทั้งกินยาไปด้วยใช่ไหมสองคนพ่อลูกก็ช่วยกันประคบ พูดไปก็หัวเราะไปเมียผมเองอ่ะ แกหัวเราะจนเผลอตดออกมา ผมก็ยังตอนเนี้ยกลายเป็นว่าขำกันใหญ่เลยลูกผมก็เลยบอกว่าแม่ แม่อำมหิตมากเลยอ่ะแม่จะตดแม่ทำไมไม่บอกลูกกับผัวซะหน่อย แล้วดูสิเนี่ยตดแล้วเหม็นด้วยแล้วลูกผมก็ขยับรีบหนีมาใช่ไหมแล้วด้วยไอ้ความพอมันหนีมาเนี่ยออกไหมอากาศมวลอากาศมันก็จะต้องตามหลังลูกสาวผมมาแล้วก็มันหนีอยู่ตรงหน้าผมโอ้โห
วูบเลย
ผมก็ได้กลิ่นตดของเมีย ใช้คำเดียวครับขมคอ
ทิ้งเลย
หนีกันหมดหนีออกจากห้องแอร์กันหมดเมียอยู่คนเดียวเมียก็เลยบ่นอีกอะไรกัน แค่ตดเนี่ยลูกผัวไม่เข้าใจเลยแล้วก็แบบถ้าตดก็หนีเมียไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็บอกว่ารักกันจริงเมียก็บ่นสักพักหนึ่งเมียแกก็ออกมาแล้วแล้วออกมาไหมเหม็นตด <laughs> เมียเหม็นตดตัวเองอ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเคยไหมครับตดเองเหม็นเองก็ต้องหนีกลิ่นตดอ่ะพอหนีปุ๊บเนี่ยถ้าไม่เร็วพอแล้วพอเดินออกมาปุ๊บแล้วหยุดเนี่ยกลิ่นตดมันจะตามมาแล้วเหม็นกว่าเดิมอีกโอ้โหแบบ เป็นการตดที่ระยำมากระยำใจมากอำมหิต <laughs> ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่อะครับ ไอ้ที่ตดกลางคืนแล้วนอน เสร็จแล้วตัวเองนอนคุมโปง เมียผมนอนคุมโปง ลูกผมกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ผมกำลังหลับอยู่ แล้วเมียผมก็ตด ลูกสาวผมก็ได้ยินเสียงตดแล้ว แต่เมียไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตด เพราะนอนคุมโปงหลับอยู่ เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์ครับ แต่ว่าแสงมันเข้าเพราะลูก ลูกเปิดไฟเล่นมือถือกับเล่น iPad แกอยู่ เออผมก็ไม่เข้าใจลูกผมมันทำไมเล่นสองอย่างพร้อมกันได้ ทั้งมือถือ iPad บนที่นอน ผลปรากฏว่า แกก็แกเหม็นตดตัวเองไง แกก็เลยเปิดผ้าห่มแล้วก็ระบายออกมา ลูกผมบอกแม่ แม่ตดใช่ไหม ใช่ แล้วแม่กำลังเอาตดเผื่อแผ่คนอื่นใช่ไหม ลูกผมก็เลยไม่ยอม ลูกผมวาง iPad แล้วก็มือถือ แล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ย คุมเอ่อแม่คือแม่โผล่หน้าออกมาแล้วแม่พยายามที่จะ เอาเอาแบบระบายลมออกกันนึกออกไหม ลูกผมก็เลยจับสองมือแม่แล้วก็เอาคุมหน้าแม่ใหม่ แล้วก็เอาตัวขึ้นไปค่อม ให้แม่ดมตดคนเดียว แม่ก็ดิ้นกุกกักกุกกักอยู่ในนั้นนะโอ้แบบโคตรขำเลยอะ จนผมตื่นขึ้นมาอะไรกันล่ะพ่อแม่ตดอ่ะแล้วก็จะเปิดตดจะมาให้เรามามึงปล่อยกูมึงปล่อยกูเมียผมบอกนะมึงปล่อยกูกูจะตายอยู่แล้วก็ตดแม่เองแล้วยังจะไม่ให้คนอื่นคุมอีก พ่อแล้วออกไปเดี๋ยวหนูจะปล่อยแล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งออกไปข้างนอกกัน <laughs> แค่นั้นน่ะผมก็วิ่งออกไปก่อนลูกผมก็วิ่งตามออกมาผมเปิดประตูไว้นึกออกไหม แป๊บเดียวเมียผมก็ลุกออกมาแล้วก็วิ่งตามออกมาสามคนออกมาจากห้องแอร์เพราะเหม็นตดเมียเนี่ยแหละบอกว่าเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อเลยอะ ตอนเขาเป็นสาวที่ผมไปจีบผมไม่เคยได้ยินสักครั้งเขาจะพูดเรื่องขี้เรื่องตดหรือว่าตดให้ผมได้ยินอ่ะแต่ปัจจุบันเขานั่งขี้เขาก็เปิดประตูแล้วเขามองไม่เคยเห็นคนขี้หรือไง <laughs> ขำมากเลยเมียผมเนี่ยไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ